สวัสดีครับ เข้าสู่ช่องพิชัยมงคลนะครับ ถ้าเราอยากเพาะ มะละกอเพื่อจะนำต้นเอาไปปลูกใหม่นะครับ เราก็เด็ด มะละกอที่อยู่ที่ต้น เราก็เด็ดออกเลย พอเราเด็ดได้แบบนี้แล้วนะครับ ทีนี้ เราก็นำไปปอก แล้วเราก็เอาเม็ดเขาไปตากแดดนะครับ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะครับ เราอยากเพาะมะละกอเราให้ได้ลำต้นแบบนี้ เพื่อเราจะนำลงดินไปปลูกนะครับ เราก็ไปเด็ดมะละกอมา เป็นลูกจากที่ต้นได้แบบนี้นะครับ พอเราได้แบบนี้แล้ว เราก็นำไปปอกกันเลย พอเราปอกมะละกอแบบนี้นะครับเราก็นำไปล้างเลย พอเราล้างมะละกอเสร็จนะครับทีนี้เราก็ผ่ามะละกอเลย พอเราผ่ามะละกอได้แบบนี้แล้ว เราก็เอาเม็ดมะละกอ เอาลงใส่ในตะกร้าเราเอากระดาษรอง พอเราได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็นำเม็ดมะละกอเราไปตากแดด ผมก็นำไปตากแดดมาหนึ่งแดดนะครับ ตอนนี้ เม็ดมะละกอผมก็แห้งแล้วนะครับ พอเม็ดมะละกอเราแห้งแบบนี้แล้วทีนี้เราก็นำเม็ดมะละกอเรามาใช้งานได้เลยนะครับ แล้วก็เอากระถางมาเอาใส่ดินลงไปในกระถางเราเลย พอเราเอาดินเราใส่ในกระถางได้แบบนี้ทีนี้เราก็นำเม็ดมะละกอเราที่เราตากไว้เอามาใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปแบบนี้นะครับ พอเราใส่ลงไปได้แบบนี้แล้วเราก็เอาดินมาใส่ด้านบนอีกรอบหนึ่ง พอเราใส่ได้แบบนี้ เราก็นำดินเราไปรดน้ำเลยนะครับ พอเราเอาดินเรารดน้ำได้ทั้งหมด2 สัปดาห์ลำต้นมะละกอเรา ก็จะขึ้นลำต้นแบบนี้ พอขึ้นลำต้นได้แบบนี้แล้วทีนี้ เราก็เอาต้นมะละกอเรา เอาไปลงดินได้เลยนะครับ วิธีเพาะมะละกอ แบบจากลูกมะละกอนะครับ ชอบก็กดไลค์ถูกใจก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ขอบคุณครับ